สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้องอิงอรอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้น้องอิงอรจะไปกางเต็นท์ที่ Love tree garden นะคะ Love tree garden เป็นลานกางเต็นท์ที่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีคนมากางเต็นท์แล้วดูดาวด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ Love tree garden มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันเลย มีผู้ช่วยหนึ่งคนด้วยนะคะ น้องอิงฟ้า ไปกันเลยค่ะ ส่วนที่หนูกางเต็นท์ หนูเลือกส่วนที่เป็นเนินลานหินนะคะ กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ น้องอิงอรก็มานั่งพักให้หายเหนื่อย ส่วนน้องอิงอรนั้นนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ น้องอิงอรขอตัวไปกินขนมก่อนนะคะ น้องอิงอรกับแม่จะทำชาเขียวให้ป๊าป๊ากินนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว น่ากินมากเลย สำหรับเย็นวันนี้นะคะ น้องยังขอพาไปดูบรรยากาศสวยๆที่ Love tree garden กันสักรอบหนึ่งก่อนนะคะ ก็จะมีพี่ๆนักดูดาวมากางเต็นท์แล้วค่ะ ส่วนโซนที่ติดกับคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นโซนที่ปลูกต้นไม้ ต้นจันผานะคะ เพื่อนๆ ปลูกไว้สวยงามมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้องออนมาพายเซิร์ฟนะคะ นี่นะคะมีคนสาธิตให้น้องดีอีกออนดูก่อนนะคะ
เขาคือใคร
ลุงอ๊อฟแห่ง Love tree garden นะคะ นี่นะคะเขาสาธิตให้ดูดูนะคะนี่
คิวอิงออนแล้ว
ถึงคิวหนูแล้ว
หนูจะตกน้ำโชว์เพื่อนๆนะคะ
ถั่วต้มสนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปลอดภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ น้ำไม่ลึกนะคะ เพราะน้ำแค่ถึงหัวเข่าหนูเอง สำหรับเช้าวันที่สองนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาหนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีลมโชยมาเย็นมากเลยค่ะ สำหรับวันที่สองนะคะ น้องเองขออยู่ที่คาเฟ่ของ Love tree garden อยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่ามีขนมอร่อยนะคะ มีเครื่องดื่มหลากหลาย หนูกับป๊าป๊าขอตัวอยู่ที่นี่ทั้งวันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นนะคะ น้องอิงอรจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกางเต็นท์ รอบๆของ Love tree garden นะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะเพื่อนๆ ช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวน้องยอนจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆของ Love tree garden กันเลยค่ะ เริ่มจากตำแหน่งที่น้องยอนกางเต็นท์นะคะ เป็นลานเนินหินนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีสวนที่อยู่ท้ายลานนะคะ เป็นลานกางเต็นท์บริเวณริมสระ สำหรับท้ายลานนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอีกสองห้องนะคะ เป็นห้องน้ำที่รวมทั้งสองแบบเลยนะคะ ทั้งสองห้องเลยค่ะหนึ่งห้องจะมีห้องทำน้ำอุ่นนะคะแต่อีกห้องจะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ สะอาดมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะตอนนี้น้องยอนอยู่กับ คนดูดาวนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่คิวครับ
พี่คิวนะคะ พี่คิวทำอะไรหรอคะ
อ๋อวันนี้พี่ก็จะมาถ่ายดาว อ่า เป็นพวกดาวเคราะห์อะไรอย่างนี้ พวกดวงจันทร์
พี่คิวขาถ้าหนูอยากเห็นดาวพฤหัสหนูจะได้เห็นไหม
ได้เห็นค่ะ แต่ว่าคืนนี้มันก็จะตกไวก็จะได้เห็นแค่แป๊บเดียวเนาะ จะเห็นทั้งคืนก็คือดวงจันทร์ ดวงจันทร์จะอยู่ทั้งคืนเลยวันนี้
ดาวพฤหัสจะเป็นดาวที่ใหญ่ที่ จะเป็นดาวที่ใหญ่ คล้ายๆกับ จะลองลงมาจากพระอาทิตย์ที่ใหญ่นะคะ
มีดวงตา สีส้มใหญ่ ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อืมอ่ะ
สวยนะดาวพฤหัส
หนูอยากเห็นดาวเสาร์ค่ะพี่คิว
โอ้แต่ว่าคืนนี้เราจะไม่เห็นดาวเสาร์เพราะว่าดาวเสาร์มันตกตั้งแต่ตอนเย็น เราจะไม่เห็นมัน
อ๋อ โอ้โห
เสียดาย จริงๆก็สวยมาก
มันมันมันตกได้เย็นเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
ดูได้ไหมตอนนี้
มัน
ไม่ได้ครับ ตอนนี้มันสว่าง
มันไปแล้ว
ตอนนี้ดาวเสาร์กำลังจะตกดินแล้ว
อืมแต่
อืม
อันนี้คือกิจกรรมพิเศษที่คนดูดาวจะมาที่ไร่ลุงอ๊อฟนะคะ
อืม
สารคดีก็เป็นอย่างนี้แหละ
นี่
นี่
ขรุขระมาก
ที่ถ่ายเมื่อคืน
ใกล้มากเลย
เนาะ นี่นี่แล้วก็มีดาวครั้งครั้งที่ผ่านมาที่พี่คิวมาถ่ายที่นี่นะ หาก่อนนะ นี่พึ่งนี้
ดาวอะไรหรอคะ
อันนี้เขาเรียกเนบิวลาคาริน่า
เช้าวันที่สามนะคะ หนูและครอบครัวมาทำบุญที่วัดใกล้ๆลานแคมปิ้งของน้องงอนเองค่ะ วันหยุดครั้งนี้ตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ก็คือวันมาฆบูชาค่ะ วันมาฆบูชาคือวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทพระปาติโมกข์นะคะ นั่นก็คือ ทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องยอมจะไปใส่บาตรกันนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ